นิเชาสวิตยิมชั่งน้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ เพชรรัตน์ววิวัฒนานนท์ชั่งน้ำหนักครั้งแรกชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดจุดสอง สวัสดีครับสุดหล่อ
ครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม
นิเชาสุวิทย์ยิมครับ
นิเชาสวิตยิมฝั่งโน้น
เพชรรัตน์ ว.วิวัฒน์ครับ ว.วิวัฒน์
เพชรรัตน์ววัฒน์ววิวัฒนานนท์นะโอเค เคยต่อยกันไหม
ต่อยกันครั้งครับ
ต่อยกันครั้งหนึ่ง นานยัง
ปีแน่
ปีหนึ่งร่วมปีใครแพ้ใครชนะ
ครับ ชนะมาครับ
เราชนะมาที่ราชดำเนินหรือที่ไหน
ครับ ดำเนิน
ที่ราชดำเนินนี้นะ
เออปีนี้ครับ
ลุมพินี
ครับ
วันนี้มาเจอกันที่ราชดำเนิน
ครับ
เป็นการชิงแชมป์ด้วย
ครับ
ร้อยสิบสอง
ครับ
เราเคยเป็นแชมป์อะไรมา
เทียมสยามภาคใต้
นะ
ก็
แชมป์ ภาคใต้
ก็สภามวยไทยโลก
สภามวยไทยโลก
แล้วก็แชมป์ประเทศไทย
โอ้โหนี่สามแชมป์เลยอ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จะมาร้อยสิบสอง จะได้ไหม มั่นใจไหม ร้อยสิบสองไหมนี่
มั่นใจครับ
อืมมาเจอเพชรรัตน์ ช่วงนี้เขาฟอร์มกำลังสด เราสดขึ้นมาไหม
อืมไม่ไม่ก็ได้เลยครับ
ฮะ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เข้ามาแรงมากนะ วันนี้ร้อยสิบสองเวทนี้เคยต่อยกับใครไหม
ก็ต่อยได้ ใจมรกต
ฮะ
เออได้ชัย
อืมแล้ววันนั้นแพ้ชนะ
ไปครับ
แพ้ วันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่
บอลหนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งมาร้อยสิบสาม
ครับ
ลดนานไหม
ไม่นานครับ
แป๊บเดียวนะซ้อมภูเก็ต
ครับ ครับ
คู่ปั้มภูเก็ตมีใครบ้าง
ก็จีนนรงค์ แล้วก็ฝุ่นหลวง
เจนนรงค์ อืมฝนหลวง
ก็ฟ้าหลวง
ฟ้าหลวง
ครับ
โอ้คู่ปั้มก็เยอะ
ครับ
ซ้อมกี่วัน
ก็ กับเดือนครับ
เกือบเดือนนะอืมเพชรรัตน์
ครับ
ครับ
ฟอร์มล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนใคร
ศักดิ์นรินทร์ครับ
ศักดิ์นรินทร์วันนี้มีอัดฉีดก่อนต่อยไหม
ไม่รู้ครับ
เออยังไม่รู้น้าแอดพี่รอน่าจะมีอยู่
ครับ
ถ้าหากว่าชนะใช่ไหม
มีครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรอย่างเรา
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
มั่นใจมากน้อยขนาดไหนที่ จะมาชิงแชมป์วันนี้
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจ
ครับ
มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไหม
ได้ครับ
แล้วเตรียมตัวล่ะ กี่วัน
ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆหลังจากที่ชนะไฟล่าสุด
ครับ
ก็เตรียมตัวซ้อมเลย
ครับ
คู่ปั้ม
ป้องกับ วีระชัย คชสารครับ
อืมวีระชัยโคชโคชสาร มาปั้มให้ ร่างกายเป็นไงบ้างช่วงนี้
ดีครับ
ดี มั่นใจมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าจะได้แชมป์
มั่นใจครับ
นะมั่นใจนะ
ครับ
วันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่
ปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งก็ปอนด์หนึ่งเท่ากันมาร้อยสิบสามเท่ากันลดนานไหม
ครับ ก็นานอยู่ครับ
ขึ้นตาชั่งกี่ครั้ง
สามครับ
สามครั้งนะเขาเป็นมวยอะไร คู่ชกเรา
มวยเข่าครับ
มวยเข่าเรา ฝีมือ
ฝีมือครับ
ฝีมือเจอเข่านะ อยากบอกอะไรแฟนมวยไหมวันนี้
ก็ ช่วย เชียร์ผมด้วยครับ ติดตาม
อืม
ครับ
อยากบอกอะไรแฟนมวยไหม
ก็ช่วย
ชาวมวยภาคใต้วันนี้แถวภูเก็ต
ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
อืมปล่อย
ช่วยแชมป์ไปก่อน
อืมปล่อยปล่อยเท่าไหร่วันนี้
บ่อยห้าสิบสามก็ห้า
ห้าสิบ
ห้าสี่
ห้าสิบสี่โล
ครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่เรา
ห้าสิบหกโล
ห้าสิบหก ห้าสิบหกกับห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ต่างกันสองโลครับคู่เอกของรายการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีราชดำเนินครับดูเนื้อตัวครับ